ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง หลังการปรากฏตัวของโขลงช้างขนาดใหญ่ในวันที่ 24 สิงหาคม 2567 นั้น ประกอบด้วยช้างสองโขลง คือโขลงแม่ลำไพคิ้วขาวและโขลงแม่พังขนมเปี๊ยะ โดยมีแม่หางทองร่วมทางมาเพื่อส่งพลายน้อยโอไรออนมาอยู่ในโขลงแม่ลำไพคิ้วขาว จึงเป็นการรวมโขลงขนาดใหญ่ มีพลายเมคาและโวยวายอยู่รับน้องโอไรออน เป็นกำลังใจให้น้องที่ต้องห่างอกแม่ หลังจากฝากไว้กับโขลงแม่ลำไพคิ้วขาว แม่หางทองก็ร่วมทางไปกับแม่พังขนมเปี๊ยะ เพื่อตามดูผลงานการตรวจสภาพรถของแม่สะพรึง ในโขลงแม่ลำไพคิ้วขาวนั้น เราพบแม่ดวงดีและแม่ดวงเด่นจอมใจที่เพิ่งแยกจากแม่ดำจอมขวัญมา แบบนี้แม่ดำจอมขวัญก็คงกลับไปหาต้นกล้าแล้ว และยังพบแม่ลำเพยขนตายาวอยู่ในโขลง พร้อมลูกน้อยทั้งสอง มีพลายน้อยสายฟ้าเป็นลูกชายคนโตร่วมทางมา ก็ยังไม่ถึงวัยต้องส่งไปเรียนต่างโขลง รออีกหน่อยแม่ก็คงเอาไปฝากโขลงอื่น เหมือนแม่หางทองนำโอไรออนมาที่นี่ แล้วแม่ลำพูหูรูเล็กหายไปไหน ทำไมจึงไม่ร่วมทางมากับแม่ลำไพคิ้วขาว แม่ลำเพยขนตายาวเหมือนอย่างเคย แม่ลำพูหูรูเล็ก พร้อมลูกสาวออนอุมา แม่พังผู้สูญเสียลูกน้อยเกิดใหม่เพียงเดือนเดียว หายไปไร้ร่องรอย ซึ่งก็คงเป็นเรื่องปกติธรรมดาในป่าใหญ่ สัตว์สาวาสิ่งล้วนเกิดมาตาย มะม่วงลูกเล็กๆก็หล่นจากต้นคนตัวน้อยๆเกิดใหม่ๆตายมานับไม่ถ้วน ช้างน้อยจะตายบ้างก็คงไม่แปลกอะไร แต่ผู้เป็นแม่ก็คงใจสลายเสียใจอยู่บ้าง กาลเวลาจะรักษาเยียวยา แล้วเธอไปไหน เธอก็คงไม่เดินลำพังสองตัวกับออนอุมาเป็นแน่แท้ ก็เหลือตัวเดียวคือแม่ดำจอมขวัญที่พบตัวล่าสุดที่ทุ่งกวางในยามเย็น ก่อนโขลงจะแยกทางกันเดิน นั่นคือวันสุดท้ายที่พบแม่ดำจอมขวัญในโขลง พอมาวันที่ 24 สิงหาคม 2567 แม่ลำพูไม่อยู่ร่วมทาง ก็คงเป็นไปได้ว่าเธออยู่กับแม่ดำจอมขวัญ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานว่าสองแม่พังนั้นเคยร่วมทางกันเพียงลำพัง แต่แม่ลำพูหูรูเล็กนั้นมีลูกสาวออนอุมาที่โตระดับหนึ่งแล้ว จะหลีกเร้นรักษาแผลใจที่บอบช้ำเพราะเสียลูกน้อยไป แล้วท่องป่าไปลำพังสองแม่ลูกก็พอได้ เหมือนแม่ดำจอมขวัญก็พาต้นกล้าไปลำพัง หรือแม่หางทองก็พาน้องโอไรออนไปเพียง2 ต่อ 2 ในช่วงที่น้องโอลิฟยังไม่เกิด หนูฟ้าใสที่หายไปพร้อมลูกน้อยแม่ลำพูหูรูเล็กนั้น เธอก็กลับมาแล้ว กลับเข้าโขลงแม่ดวงดาวหางสั้น ไปอยู่กับแม่ดวงแก้วแม่ของเด็กชายกุนเชียงคชรัตน์ เธอเป็นสาวเรียบร้อยก็คงไม่ตีกับกุนเชียงเหมือนหนูหวินเป็นแน่ อาจมีความหวังว่าแม่ฟ้าใสจะมาปรากฏตัว และมีลูกแม่หูรูเล็กติดตามมาด้วย ซึ่งก็เป็นความหวังลมๆแล้งๆมาก และก็หวังไม่ได้จริงๆ เพราะเธอกลับมาตัวเปล่า ที่คิดว่าจะเป็นลูกเธอก็ไม่ใช่เลย เพราะนมยังไม่ตั้งเต้ายังเป็นสาวน้อยเพิ่งเป็นนางสาวหมาดๆที่โตกว่าภูผาเพียงนิดหน่อย หวังว่าแม่ลำพูหูรูเล็ก เธอจะไปกับแม่ดำจอมขวัญจริงๆ เธอจะได้ไม่เหงา และพาแม่ดำจอมขวัญกลับไปหาต้นกล้าด้วย ฝากเขาเลี้ยงไว้2 เดือนแล้ว บทเรียนพลายต่างโขลงก็คงจะใกล้จบแล้วกระมัง แต่บทเรียนของโอไรออนเพิ่งจะเริ่มต้น แม่ดำจอมขวัญอาจทำเหมือนภูริศหรือพลายภูเขาก็เป็นได้ ให้ลูกชายออกจากอกแม่ตั้งแต่วัยเยาว์ท่องป่าไปลำพังเพื่อเป็นช้างที่เข้มแข็ง ไม่เป็นช้างลูกแง่ติดแม่งอแงเมื่อแม่หาย รอดูกันต่อไปว่าแม่ลำพูหูรูเล็กกับแม่ดำจอมขวัญจะมาปรากฏตัวพร้อมกันหรือไม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พลายทองปนนานาต่างๆด้วยครับ สวัสดีครับ